ทองคำเมื่อวานนี้นะคะเหวี่ยงตัวค่อนข้างมากค่ะ โดยรวมทองคำมีการหลุดระดับต่ำสุดบริเวณ 1,806 ในวันก่อนหน้า แล้วก็ลงไปทดสอบระดับต่ำสุดที่บริเวณ 1,801 US dollar ounce ค่ะ โดยรวมแล้วมีปัจจัยพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลดลงของทองคำค่ะ มาจากการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาบ้านของสหรัฐนะคะเรียกได้ว่าพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย ก็เลยทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นในช่วงสั้นๆ กดดันทองคำให้ลงมาทดสอบบริเวณถึง 1,800 เหรียญนะคะ แต่โดยรวมค่ะแรงซื้อ Buy the Dip แข็งแกร่งนะคะ โซน 1,800 เหรียญมีนักทุนบางส่วนเข้ามาซื้อเพื่อเก็งกำไรนะคะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งค่ะในแง่ของพื้นฐานที่เข้ามาหนุนทองคำแล้วก็ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นแรง จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอีก 2 ตัวนะคะ ตัวเลขที่ว่านั้นเนี่ยออกมาแย่เกินคาดค่ะ ทั้งในเลขกับในตัวเลขของดัชนี PMI ของเขตชิคาโกนะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board ค่ะ พอตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาด ก็ทำให้นักลงทุนบางส่วนคาดการณ์ค่ะว่าอาจจะทำให้เฟดชะลอการปรับลด QE ออกไปนะคะ ดอลลาร์สหรัฐเลยกลับมาอ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์ แล้วก็หนุนให้ทองคำทะยานขึ้นจาก 1,800 เหรียญขึ้นมาปิดตลาดในแดนบวกค่ะ ณ ปัจจุบันทองคำเคลื่อนไหวอยู่ราว 1,814 1,815 US dollar ounce นะคะ ถือว่าวันนี้ค่ะเขาพยายามขึ้นมาทดสอบกรอบบนของทองคำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในแง่ของกลยุทธ์ของการลงทุนนะคะ มองว่าระยะนี้ทองคำน่าจะไซด์เวย์ในกรอบค่ะ มีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,800 เหรียญนะคะเดียวกันแนวต้านจะอยู่บริเวณ 1,819 ถึง 1,823 US dollar ounce ค่ะ ถ้าหากว่าทองคำในระหว่างวันนี้นะคะ มีการดีดตัวขึ้น ไม่ผ่านโซนบริเวณ 1,823 US dollar ounce แนะนำว่านักลงทุนที่ซื้อเอาไว้เมื่อคืนนะคะ หรือว่ามีทองคำอยู่ในมือ อาจจะมีลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีแรงซื้อผลักดันให้ทองคำทำ high ใหม่เหนือ 1,823 แนะนำถือต่อค่ะ เพราะว่าอาจจะเปิด gap ให้ทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,833 US dollar ounce นะคะ ตอนนี้ทองคำพยายามทดสอบกรอบบนอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นรอดูอย่างใกล้ชิดว่าเขาจะผ่านบริเวณดังกล่าวหรือเปล่านะคะ โดยรวมค่ะ ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านโซนดังกล่าวทองคำอาจจะไซด์เวย์ออกข้างไปเรื่อยๆนะคะ แนวรับ 1,800 1,795 จะถือว่าเป็นแนวรับสำหรับวันนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าหลุดโซนประมาณ 1,795 ลงมาแนะนำ stop loss บางส่วนนะคะ เพื่อถอยจุดซื้อมายังแนวรับบริเวณ 1,780 ถึงประมาณ 1,775 US dollar ounce ค่ะ โดยรวมค่ะสิ่งที่ส่งผลกับทองคำในขณะนี้คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ เมื่อวานนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเป็นตัวทั้งปัจจัยกดดันแล้วก็ผลักดันทองคำนะคะ แน่นอนวันนี้มีตัวเลขที่นักทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ เป็นตัวเลขหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ จะเป็นการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก ISM แล้วก็ Markit ค่ะ ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าตัวเลขในช่วง 3 ทุ่มของคืนวันนี้ออกมาดีเกินคาด ทองคำอาจจะมีโอกาสปรับตัวลดลงได้นะคะ กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแย่เกินคาด คล้ายเมื่อคืนนี้นะคะ ทองคำอาจจะผลักดันตัวเองให้ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,823 นะคะ ซึ่งจะทำให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในระยะสั้นๆค่ะ ดังนั้นในแง่ของการลงทุนนะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนทองไทยเนี่ย จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าลงมานะคะ อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สกัดช่วงบวกแรงทองคำในประเทศอยู่ แต่โดยรวมค่ะในอีกแง่หนึ่งการที่บาทแข็งค่าก็อาจจะทำให้นักลงทุนทองได้ซื้อในระดับราคาที่ดีขึ้นนะคะ ในแง่ของแนวรับทองไทยนะคะ จุดเข้าซื้อในวันนี้อยากให้จับตาค่ะ ในโซนประมาณ 27,500 ถึง 27,450 บาทต่อบาททองคำนะคะ แนะนำ stop loss ถ้าหากทองคำเขาหลุดบริเวณ 27,450 บาทต่อบาททองคำ กลับการเกิดการดีดตัวขึ้นไปนะคะ ไม่ผ่านบริเวณ 27,850 ถึง 28,000 ถ้วนๆอาจจะแบ่งขายทำกำไรบางส่วนนะคะ ยกเว้นว่าผ่าน 28,000 ถ้วนๆได้ก็ถือต่อค่ะ รอขายบริเวณแนวต้านถัดไป เน้นย้ำว่าช่วงนี้ยังคงต้องลงทุนอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สุดสำหรับสัปดาห์นี้ที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำในระยะถัดๆไป คือตัวเลข Non-Farm ในวันศุกร์นี้ค่ะ